เราได้ตัว Data เรียบร้อยเสร็จใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างภาพข้อมูลกันนะครับ โอเค ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นตัว line chart นะครับ กดคลิกที่ตรงนี้นะครับ line chart แล้วก็ลากเต็มจอมาได้เลยเนาะปึ๊บ โอเค ฟิลเตอร์ยังไม่ใช้นะครับ แล้วก็ปิดไปก่อน โอเค สิ่งที่เราจะทำครับ ในนี้เดี๋ยวเราจะทำการสร้างภาพข้อมูลหรือว่า Data Visualization กัน ผมจะทำการเปิดข้อมูลก่อนนะครับ จะมีตัว date ใช่ไหมครับ date จะมี date hierarchy นะครับ ก็คือวันเดือนปีนั่นเอง ผมจะทำการลากนะครับ ตัวมันตัวเดือนเนาะ เอาเฉพาะเดือนนะครับ มาใส่ที่ตัว x axis นะครับ แล้วก็จะทำการลากนะครับตัว revenue ตัวนี้ครับ รายได้เนาะ revenue มาใส่ที่ y axis เห็นไหมครับ ก็จะทำการพลอตตัวกราฟสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตัวที่เป็นตัวของ line chart นะที่เราจะรู้เลยครับว่าผลประกอบการของเราเนาะเป็นไงตั้งแต่ January นะครับไปถึงตัวของ December แต่ในที่นี้เราสังเกตว่า start ควรจะต้องเริ่มต้นที่ศูนย์เนาะดังนั้นเราอาจจะต้องมาทำการปรับแต่งตัวช่วงของแกน y ด้วยนะครับ แกน y ให้ minimum ก็คือเริ่มที่ศูนย์นะครับ เสร็จปุ๊บโอเคนี่ถึงจะถูกต้องเนาะเราก็จะได้ตัวชาร์ตที่เป็นตัวของ line chart เกิดขึ้น เราสังเกตว่า line chart เนาะข้อมูลนะครับในแต่ละเดือนเราสังเกตว่าตัว January March นะครับ March จะสูงที่สุดเนาะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ตามนี้เลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเราก็จะเห็นข้อมูลง่ายขึ้นนะครับ ที่เป็นข้อมูลของตัวรายได้อย่างเดียวที่เรามาใช้ในการแสดงเนาะเราจะสามารถใช้ cost นะครับหรือว่าใช้ profit ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าผมเอาข้อมูลมาใส่ต่อนะครับ ก็คือเอาจะเป็นตัวของ cost ละกันนะครับ ใส่ในแกน y เห็นไหมครับ แล้วก็เอา profit นะครับมาใส่ในแกน y เช่นเดียวกันนะครับ ผมมาใส่ในแกน y เนาะ profit ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ อันนี้เป็นตัวของ line chart เราก็จะเห็นเนาะว่าค่า revenue ค่า cost cost เราจะปรับสีหน่อยนะครับ ถ้าเราต้องการจะแต่งตัวตัว legend เนาะ cost ถ้าเราต้องการปรับแต่งตัวเราไปที่ตัวของเอ่อเราถ้าเราต้องการจะถ้าเราต้องการปรับแต่งตัวเนาะเราก็ไปที่ตัวของ line ก็จะมีตัว color นะครับ profit อาจจะเอาเป็นสีฟ้านะครับ cost อาจจะเป็นสีแดงแล้วกัน revenue นะครับ ก็จะเป็น สีน้ำเงินเข้มแบบนี้ครับ ก็ทำได้เนาะ เราก็จะเห็นแล้วครับ revenue นะครับ ตัว cost แล้วก็ตัวของ profit อันนี้เราสามารถมาเล่นได้ หรือว่าเราจะปรับตัวของ view visual นะครับ ที่เราจะเปรียบเทียบกัน เช่น เป็นแบบนี้ในแต่ละเดือน หรือเป็นตัว stack bar นะครับ หรือจะเป็นตัว area chart หรือ stack area chart นะครับ อันนี้อยู่ที่มุมมองเนาะในการจะปรับตัวค่า Data ต่างๆนะให้ปรากฏขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆเนาะที่เราสามารถเอามาทำการแสดงนะครับ หรือว่าเราจะลากตัวของ region เนาะมาใส่ที่ small multiple นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวชาร์ตนะครับที่ได้นะครับที่เราสามารถ cleaning data แล้วก็เอาตัวข้อมูลเนี่ยมาทำการใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็คือเราก็แสดงให้เห็นภาพตัวชาร์ตโอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราสามารถทำการปรับแต่งนะครับตัวข้อมูลนะครับที่เป็นตัวของ Data Cleaning เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเอาข้อมูลไม่ว่าจะเป็น Revenue Cost หรือว่า Profit มาประยุกต์ใช้นะครับในการสร้างภาพข้อมูลได้นะครับ